สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนนะคะผู้ปกครองนะคะและทุกท่านที่กำลังรับชมการไลฟ์สดนะคะเรียนออนไลน์กับห้องเรียนสังคม by ครูอิงฟ้าอยู่ในวันนี้นะคะสำหรับวันนี้ก็เดินทางมาถึง EP ที่ 4 แล้วนะคะ ช่วงนี้นะคะเด็กๆนะคะไม่ว่าจะไปไหนมาไหนนะคะหรือแม้กระทั่งว่าเราอยู่ที่บ้านเราก็จะต้อง รักษาความสะอาดของร่างกายนะคะ รักษาระยะห่างในการสัมพันธ์กับผู้อื่นนะคะอย่าลืมนะคะทุกครั้งที่ต้องพบปะ กับผู้คนต่างๆนะคะหนึ่งเลยนะคะสวมแมสนะคะอย่าลืมแมสนะคะ ต่อไปนะคะพกเจลแอลกอฮอล์หรือล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์นะคะทุกครั้งที่เราไปหยิบไปจับไปสัมผัสกับสิ่งต่างๆนะคะเพื่อความสะอาดและความปลอดภัยของเราด้วยนะคะเด็กๆคนที่เข้ามาแล้วนะคะอย่าลืม แจ้งชื่อนะคะสกุลชั้นเลขที่ นะคะรับ10คะแนนนะคะในการเข้าเรียนวันนี้นะคะเด็กๆนะช่วงนี้นะคะจังหวัดนครของเราเนี่ยก็ยังคงมีตัวเลขนะคะที่สูงนะคะ10 คนกว่าๆอยู่เกือบทุกวันเลยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยความสำคัญนะคะให้ความสำคัญกับ นะคะการดูแลตัวเองการรักษาสุขภาพนะคะ การ ดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ หลีกเลี่ยงไม่ไปในสถานที่เสี่ยงนะคะไม่ไปในที่ชุมชนแออัดนะคะเด็กๆและนะคะเราต้องเตรียมตัวเองให้พร้อมนะคะสำหรับการช่วงนี้ก็คือการเรียนออนไลน์นะคะบางโรงเรียนก็ ให้กิจกรรมใบงานนะคะผ่านการแบบ on hand นะคะแต่ของโรงเรียนบ้านชะอวดของเราสำหรับชั้นป.6 แล้วนะคะก็มีการออนไลน์นะคะโดยการใช้สื่อช่องทางต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นกลุ่มไลน์ห้องไม่ว่าจะเป็น Facebook นะคะ การใช้ Google App ประเภทต่างๆนะคะเด็กๆพร้อมกันแล้วถ้าพร้อมกันแล้ว กดหัวใจรัวๆมาให้ครูหน่อยได้ไหมคะขอเสียงปรบมือดังๆได้ไหมคะเด็กๆ โอเคนะคะต้องขอขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือกับ ที่ให้กำลังใจคุณครูอิงฟ้าคนสวยมาด้วยนะคะและสำหรับวันนี้นะคะเด็กๆคุณครูก็ จะนำเข้าสู่เนื้อหานะคะเกี่ยวกับเรื่องของหลักธรรมคำสอนทางพระพุทธศาสนานะคะซึ่งเนื้อหาในวันนี้นะคะครูจะขออนุญาต บอกชื่อเรื่องก่อนนะคะวันนี้เป็นเรื่องของ พระรัตนตรัยค่ะ เสียงระฆังที่ดังนี้นะคะไม่ใช่ เสียงเพื่อให้พระฉันเพลนะคะแต่เป็นเสียงความพร้อมเพื่อให้นักเรียนได้เข้าเรียนอย่างมีความสุขกับคุณครูอิงฟ้าคนสวยด้วยนะคะนะคะต่อไปนะคะเรามาเริ่มเรียนรู้นะคะเกี่ยวกับพระรัตนตรัย พร้อมกันหรือยังคะ ดูท่าแล้วหัวใจกดมารัวๆรัวๆหัวใจแบบนี้แสดงว่าพร้อมแล้วถ้าพร้อมแล้วนะคะเราไปต่อกันได้เลยนะคะโดย หนังสือเล่มนี้นะคะสำหรับ เด็กๆนะคะนักเรียนชั้นป.6 โรงเรียนบ้านชะอวดจะได้หนังสือเล่มนี้แล้วนะคะทุกคนสามารถ ใช้หนังสือเล่มนี้นะคะในการ เรียนการสอนออนไลน์เพิ่มเติมได้ด้วยนะคะซึ่งเนื้อหา ของวันนี้นะคะจะอยู่ในหน้า 16 นะคะพระรัตนตรัยวันนี้ครูก็ไม่เน้นเนื้อหามากมายนะคะเน้นที่ไตรสรณคมเป็นที่พึ่งนะคะมีพระรัตนตรัย มีพระพุทธเจ้านะคะมีหลักธรรมคำสอนมีพระสงฆ์เป็นที่พึ่งนะคะเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตนะคะได้ยินเสียงเคาะระฆังอีกแล้วนะคะเด็กๆต้องมีความสนุกในการเรียนด้วยนะคะถึงแม้ว่าวิชาของเราเนี่ยจะเป็นเนื้อหาที่ดูแล้วเครียดบ้าง ดูแล้วน่าเบื่อบ้างนะคะแต่สำหรับการเรียนการสอนออนไลน์ของครูอิงฟ้าครูเชื่อว่าทุกคนน่าจะมีความสนุกสนานใช่ไหมคะเวลเวลกันตลอดเวลาใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นขอเสียงปรบมือหน่อยโอเค ขอบคุณนะคะเอาละค่ะ สำหรับสาระสำคัญนะคะของพระรัตนตรัยนะคะพระรัตนตรัยถือเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจนะคะเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจของพุทธศาสนิกชนของผู้ที่นับถือศาสนาพุทธ ทุกๆคนนะคะของศาสนิกชนโดยทั่วไปนะคะยึดเป็นหลักนะคะแนวทางในการปฏิบัติตนในการดำเนินชีวิตนะคะให้ห่างไกลจากความชั่วนะคะให้พบแต่ความสุขความสบายนะคะนักเรียนลองเดาสิคะว่า ลองเดานะคะว่าคำว่าพระรัตนตรัยเนี่ย น่าจะหมายถึงอะไรคะเด็กๆลองตอบเข้ามาดูได้เลยนะคะ ลองดูนะคะว่าเด็กๆจะตอบได้ไหมคำว่าพระรัตนตรัยนะคะหมายถึงสิ่งใดนะคะ ลองเดาคำตอบกันมาได้เลยนะคะเราลุ้นนะคะว่าคนไหนจะได้รับ10คะแนนแรกไปก่อนนะคะรอให้เด็กๆตอบคำถามเข้ามานิดนึงนะคะสามารถตอบเข้ามาได้เลย นะคะดูซิว่าจะมีใครตอบได้บ้างพระรัตนตรัยนะคะหมายถึงสิ่งใดนะคะ มีใครตอบเข้ามาบ้างหรือยังคะ สามารถตอบเข้ามาได้เลยนะคะ มีน้องแบมแบมนะคะจากป .6/7 นะคะตอบมาแล้วว่าสิ่งที่ควรเคารพบูชาสูงสุดของชาวพุทธนะคะว้าวเก่งมากเลยถูกต้องนะคะ มีแก้วประเสริฐ3ประการนะคะหมายถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์หมายถึงสิ่งเคารพบูชาของ ชาวพุทธนะคะสิ่งที่ควรเคารพบูชาสิ่งที่เคารพบูชามี3ประการนะคะเด็กๆตอบเข้ามาแล้วถูกต้องนะคะเก่งมากๆเลยนะคะพระ3องค์ บางคนก็ตอบมานะคะมี3ประการหรือองค์3นั่นเองลองไปดูคำตอบนะคะว่า ความหมายนะคะจะถูกต้องหรือไม่ดังที่เด็กๆตอบมานะคะพระรัตนตรัยหมายถึงสิ่งที่ควรเคารพบูชาสูงสุดของชาวพุทธนะคะซึ่งจะประกอบไปด้วย3ประการนะคะประการแรกก็คือพระพุทธนะคะประการที่2ก็คือพระธรรมนะคะและพระสงฆ์นะคะทีนี้นะคะเด็กๆตอบกันเข้ามาโอเคมากเลยนะคะทีนี้ลองตอบอีกสิคะว่า องค์ประกอบแรกในพระรัตนตรัยพระพุทธค่ะ พระพุทธเนี่ยหมายถึงสิ่งใดคะเด็กๆตอบกันมาได้เลยนะคะคำถามที่2แล้วนะคะพระพุทธหมายถึงสิ่งใดนะคะตอบเข้ามาได้เลยนะคะเด็กๆที่กำลังรับชมการไลฟ์สดอยู่ในขณะนี้นะคะ ตอบมาได้เลยนะคะ พระพุทธเนี่ยหมายถึงสิ่งใดคะ คือพระพุทธเนี่ยก็คือเป็นหนึ่งในองค์3ของพระรัตนตรัยนะคะแต่คำว่าพระพุทธเนี่ยหมายถึงสิ่งใดลองตอบเข้ามานะคะ การร่วมตอบคำถามนะคะทุกคอมเมนต์ทุกคำตอบนะคะทุกการกดไลค์ทุกการกดแชร์ของนักเรียนนะคะการร่วมกิจกรรมอย่างนี้นะคะบอกแล้วว่าทุกคนเนี่ยรับ10คะแนน เท่ากันนะคะสำหรับคนที่ตอบสำหรับคนที่ร่วมกิจกรรมนะคะบางคนเนี่ยครูไม่ได้อ่านคอมเมนต์บ้างนะคะครูไม่ได้เอ่ยถึงบ้างเพราะว่าถ้าครูเอ่ยถึงเนี่ยนักเรียน100คนนะคะถ้าครูอ่านคอมเมนต์ทั้ง100คนก็คงต้องใช้เวลาในการสอนทั้งวันจริงไหมคะเด็กๆนะคะต้องปรบมืออีกแล้วค่ะเห็นไหมคะบอกแล้วว่า เด็กๆเนี่ยเก่งนะคะมีคนหลายคนตอบเข้ามานะคะหมายถึงพระพุทธก็คือหมายถึงพระพุทธเจ้านะคะเด็กๆตอบมานะคะน้องเพชรน้องโมจินะคะน้องภูมินะคะ ครูก็อ่านชื่อเท่าที่ตาครูมองเห็นนะคะเพราะบางทีหน้าจอเนี่ยคือมันตัวเล็กนะคะครูอายุ40แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเข้าใจคุณครูด้วยแล้วถ้าจะให้คุณครูใส่แว่นนะคะคุณครูอิงฟ้ากลัวจะไม่ใช่อิงฟ้าคนสวยอะค่ะคุณครูก็เลยอยากให้เด็กๆได้เห็น หน้าค่าตาคุณครูที่แท้จริงนะคะ เด็กๆตอบมาแล้วนะคะเราไปดูคำตอบสิคะว่าที่เด็กๆตอบมาว่าพระพุทธเนี่ยคือสิ่งใดนะคะ พระพุทธนะคะหมายถึงพระพุทธเจ้าหรือองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ซึ่งเป็นศาสดาเอกของศาสนาพุทธของพุทธศาสนาของโลกก็ว่าได้นะคะ แล้วเด็กๆน่าจะมีพื้นฐานมาจาก EP ที่ 1 ที่ 2 แล้วนะคะเกี่ยวกับประวัติของพระพุทธเจ้าตรงนี้ครูอิงก็ไม่ต้องอธิบายนะคะเพราะเด็กๆเนี่ยได้เรียนรู้มาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ นี่คือองค์ประกอบที่1นะคะพระพุทธก็คือผู้ที่ได้เท่ากับว่าได้เป็นผู้ให้กำเนิดศาสนาพุทธหรือพุทธศาสนานั่นเองนะคะเป็นศาสดานะคะของศาสนาพุทธ อันนี้คือองค์ประกอบที่1นะคะต่อไป องค์ประกอบที่2ค่ะองค์ประกอบที่2คือพระธรรม ลองตอบเข้ามาอีกเป็นคำถามที่3แล้วนะคะคำถามที่3ตอบเข้ามาพระธรรมหมายถึงสิ่งใดคะเด็กๆตอบเข้ามาได้เลยนะคะ พระธรรมนะคะ1ในองค์3เนี่ยหมายถึงสิ่งใดนะคะพระธรรมตอบได้ไหมคะเด็กๆตอบเข้ามาเยอะๆนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ครูด้วยนะคะนักเรียนแชร์เก็บไว้นะคะสามารถกลับมาดูย้อนหลังก็ได้นะคะ มีใครตอบเข้ามาบ้างคะ ตอบเข้ามาเยอะๆนะคะบอกแล้วว่าทุกการ คอมเมนต์นะคะทุกการร่วมกิจกรรมนะคะบอกแล้วเด็กๆจะได้10คะแนนเต็มเลยนะคะสำหรับในการไลฟ์สดวันนี้พระธรรมมีบางน้องกฤษณพลนะคะน้องตอบว่าเป็นหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า นะคะหลักธรรมคือพระธรรมวินัยอันนี้ก็ถูกต้องนะคะ คำสอนการสั่งสอนของพระพุทธเจ้าหลักคำสอนของพระพุทธเจ้านะคะหลักธรรมคำสอน ให้เวลาเด็กๆในการตอบนิดนึงนะคะดูว่าหลายๆคนเนี่ย ตอบเข้ามาเป็นหลักธรรมคำสอนนะคะถูกต้องเลยนะคะเด็กๆเราไปดูนะคะ point ต่อไปนะคะว่าจะใช่อย่างที่เด็กๆตอบเข้ามาหรือเปล่า นะคะพระธรรมนะคะหนึ่งในรัตนตรัยนะคะหมายถึงคำสั่งสอนหรือหลักคำสอนของผู้เป็นเจ้านะคะของพระพุทธเจ้าของศาสดา ศาสนาพุทธนั่นเองนะคะถูกต้องเก่งอีกแล้วอย่างนี้ต้อง ปรบมือนะคะปรบมือรัวๆเลยนะคะเด็กๆเก่งมาก โอเคนะคะน้องๆเก่งมากเลยนะคะ ช่วงนี้นะคะใครที่ยังไม่ทันกับเนื้อหาเนี่ยถ้าเข้ามาเรียนก็อย่าลืมนะคะแจ้งชื่อนะคะสกุลห้องชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยด้วยนะคะเพราะหลังจากการไลฟ์สดแล้วเนี่ยครูอิงนะคะก็ต้องไปดูย้อนหลังนะอีกทีหนึ่งนะคะเพื่อที่จะได้ให้คะแนนกับเด็กๆด้วยนะคะ ทีนี้1แล้วพระพุทธ2พระธรรมแล้วองค์ประกอบสุดท้ายค่ะเด็กๆเป็นไงคะองค์ประกอบสุดท้าย ก็คือพระสงฆ์ ลองตอบเข้ามาอีกนะคะว่าพระสงฆ์เนี่ยหมายถึงสิ่งใดอีกคะหมายถึงใครหมายถึงอะไรสามารถตอบเข้ามาได้นะคะคุณครูรอคำตอบจากเด็กๆอยู่นะคะ พระรัตนตรัยนะคะมี3อย่างนะคะเด็กๆอย่าลืมว่าพระพุทธพระธรรมนะคะพระสงฆ์ทีนี้ครูอยากรู้ความหมายตอบเข้ามาได้เลยค่ะ มีคนตอบมานะคะสาวกของพระพุทธเจ้านะคะเป็นผู้เผยแพร่ศาสนา ลองดูคำตอบของคนอื่นๆมาด้วยนะคะ ผู้เผยแพร่ศาสนาผู้เผยแพร่หลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านะคะ เป็นสาวกผู้สืบทอดนะคะ วันนี้น้องการก็รู้สึกว่า ใช้ได้นะคะน้องการตอบทุกคำถามเลยนะคะเด็กๆทุกคนก็คอมเมนต์เข้ามานะคะสาวกของพระพุทธเจ้าสาวกของพระพุทธเจ้า นะคะเด็กๆเนี่ยเก่งมากเลยนะคะตอบเข้ามาแล้วอย่าลืมนะคะ เมื่อสิ้นสุดการไลฟ์ครั้งนี้นะคะเด็กๆคุณครูจะมี Google Form นะคะให้เด็กๆเนี่ยเข้าไปตอบคำถาม วันนี้นะคะบอกก่อนเลยว่า ใบงานไม่มีใบงานนะคะเด็กๆวันนี้ดีใจใช่ไหมคะเย้ เห็นไหมคะครูนึกแล้วเลยค่ะว่าเด็กๆต้องปรบมือนะคะพอบอกว่าไม่มีใบงานไม่มีใบงานแต่มี Google Form ให้เด็กๆได้เข้าไปตอบคำถามนะคะฉะนั้นแล้วเนี่ยเด็กๆนะคะเดี๋ยวหลังจากการไลฟ์สดเสร็จนะคะคุณครูจะ ส่งลิงก์นะคะ Google Form ไปให้เด็กๆในทุกห้องผ่านไลน์ของแต่ละห้องเรียนนะคะ หลายคนตอนนี้ตอบเข้ามานะคะว่าพระสงฆ์ก็คือสาวกของพระพุทธเจ้านะคะ รอเพื่อนๆนิดนึงนะคะหมู่สาวกของพระพุทธเจ้าถูกต้องนะคะเด็กๆตอบเข้ามาได้เลยนะคะ เราต้องร่วมกันจัดการเรียนรู้ค่ะในสถานการณ์แบบนี้ในยุคนี้นะคะ อย่าลืมว่าการเรียนการสอนนะคะทุกที่ ทุกเวลาเนี่ยเราสามารถจัดการเรียนการสอนได้นะคะเพียงแค่เรามีใจนะคะเพียงแค่เราตั้งใจเรามีความมุ่งมั่นนะคะเด็กๆเชื่อว่าเด็กๆทำได้นะคะคุณครูเชื่อมั่นใน เด็กๆเชื่อมั่นในผู้ปกครองนะคะเชื่อมั่นในครูผู้สอนนะคะไม่จำเป็นเฉพาะว่าวิชาสังคมของครูนะคะไม่ใช่เฉพาะระดับชั้นประถมศึกษาปีที่6นะคะแต่ไล่มาตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลนะคะป.1 ป.2 ป.3 ป.4 ป.5 นะคะคุณครูเชื่อมั่นว่านักเรียนนะคะผู้ปกครองครูผู้สอนผู้บริหารและผู้เกี่ยวข้องทุกคนนะคะ ได้ให้กำลังใจแก่นักเรียนกันอยู่แล้วนะคะและเชื่อมั่นในศักยภาพของครูเรานะคะว่าต้องทำได้แน่นอนนะคะนักเรียนก็ต้องเป็นผู้ใฝ่รู้ใฝ่เรียนและจำได้ไหมคะต้องเป็นผู้ว่าง่ายอย่างใครคะ พระราธะนะคะถูกต้องไปดูเฉลยสไลด์ต่อไป นะคะองค์สามองค์สุดท้ายนะคะองค์ประกอบองค์สุดท้ายในพระรัตนตรัยนะคะ ก็คือพระสงฆ์นะคะซึ่งพระสงฆ์เนี่ย หมายถึง ผู้อุปสมบทในพระพุทธศาสนานะคะผู้ปฏิบัติ เป็นแบบอย่างที่ดีเป็นแบบอย่างที่งดงามนะคะตามหลักธรรมคำสอนและมีหน้าที่เผยแพร่นะคะหลักคำสอนไปสู่พุทธศาสนิกชนไปสู่ ผู้คนโดยทั่วไปนะคะหรือผู้ที่ทำหน้าที่สืบทอดพระพุทธศาสนาต่อจากพระพุทธเจ้าต่อจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเอง นะคะ เด็กๆเก่งมากเลยนะคะทุกคนแล้วนะคะเด็กๆจำได้ไหมคะว่าในขณะที่เราเรียนออนไซต์ที่โรงเรียนเนี่ย เราในตอนเช้าของทุกวันเป็นไงคะกิจกรรมหน้าเสาธงเราทำอะไรคะใครตอบได้บ้างว่าหนึ่งในกิจกรรมหน้าเสาธงเนี่ย เด็กๆได้ทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับพระรัตนตรัยบ้างลองตอบเข้ามาดูนะคะมีทำอะไรคะ ทำอะไรบ้างที่เกี่ยวข้องกับพระรัตนตรัยในกิจกรรมหน้าเสาธงตอนเช้าเวลาที่นักเรียนเข้าแถวอะค่ะตอนเช้า ในช่วงที่ออนไซต์ที่โรงเรียนนะคะเด็กๆทำอะไรคะ ใครตอบได้บ้างว่าหนึ่งในการบูชาพระรัตนตรัยในกิจกรรมหน้าเสาธงตอนเช้าเด็กๆทำอะไรคะ มีคนตอบมาไหว้พระไหว้พระนะคะ ไหว้พระ ลองตอบให้ตรงใจขอตรงใจดูนะคะเดี๋ยวว่าจะตรงใจครูหรือเปล่า ทำมาไหว้พระเด็กๆตอบยังอีกนิดเดียวค่ะขออีกนิดนึงขอเป็นคำที่ ให้ตรงใจกว่านี้นะคะ เป็นคำอะไรเอ่ยเป็นการเดี๋ยวนะคะมีน้องอะไรเอ่ยสุมนทาสิทธิรักษ์นะคะมีตอบว่าสวดมนต์ไหว้พระ ยืนสงบนิ่งไหว้พระสงบนิ่งสวดมนต์ไหว้พระ นะคะไหว้พระสวดมนต์ไหว้พระ เด็กๆเริ่มตอบกันมานะคะ แสดงว่าถูกต้องนะคะที่เด็กๆตอบมาในหนึ่งในกิจกรรมหน้าเสาธงซึ่งเป็นการระลึกถึงพระรัตนตรัยนะคะพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะคะในตอนเช้าเวลาเราออนไซต์ที่โรงเรียนเนี่ย เด็กๆจะมีกิจกรรมก็คือการสวดมนต์ไหว้พระนะคะนั่นเป็นกิจกรรมนะคะที่บ่งบอกที่แสดงให้ได้รู้ถึงว่าเรามีพระรัตนตรัยนะคะเป็นที่พึงระลึกถึงนะคะเป็นที่พึ่งอยู่ตลอดนะคะเห็นไหมคะทุกเช้าแล้วนะคะเราเนี่ยต้องนะคะชาวพุทธนะคะต้องมีความศรัทธาต้องมีความเชื่อมั่นนะคะในตัวหลักธรรมนะคะในตัวบริบทของพุทธศาสนานะคะพระรัตนตรัยเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของเราอยู่ตลอดนะคะแล้วถ้าใครที่เดินตามหลักธรรมคำสอนนะคะเดินตาม พระพุทธศาสนาก็จะถือได้ว่าเป็นผู้ที่ มีความสุขอย่างแท้จริงนะคะเราเนี่ยยึดถือเอาพระรัตนตรัยและยึดถือเอาไตรสรณคมเป็นที่พึ่งนะคะแล้วจะเห็นว่าไตรสรณคมและพระรัตนตรัยสามารถทำให้เราเนี่ยมีความสุขได้นะคะ เห็นไหมคะ และทุกครั้งที่เรานึกถึงพระรัตนตรัยสิ่งดีๆนะคะก็จะเข้ามาที่เรานะคะ เราจะมีจิตใจที่ สงบนะคะแล้วมีสติอยู่ตลอดนะคะเมื่อมีสติก็ต้องมีอะไรเกิดขึ้นคะตึงตึงค่ะ มีปัญญาเกิดขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นแล้ว แล้วเด็กๆจำได้ไหมคะที่เด็กๆตอบมาเมื่อกี้ว่าสวดมนต์ไหว้พระสวดมนต์ไหว้พระเนี่ยเด็กๆยังจำได้ไหมคะ สวดมนต์ไหว้พระ ทีนี้นะคะในช่วงที่เด็กๆกำลัง ดูไลฟ์สดไปด้วยลองนะคะนึกดูสิคะว่า เวลาเราสวดมนต์ไหว้พระในตอนเช้า เราขึ้นต้นด้วยคำว่าอะไรนะคะเป็นกิจกรรมเสริมนะคะให้นักเรียนฝึกนะคะ ฝึก คำกล่าวบูชาพระรัตนตรัยหรือคำสวดมนต์ไหว้พระในตอนเช้าในกิจกรรมหน้าเสาธงที่นักเรียนลูกๆนักเรียนทำอยู่ทุกวันนี้แหละค่ะและเชื่อมั่นว่าทุกโรงเรียนนะคะก็ได้ทำกิจกรรมหน้าเสาธงที่เหมือนกันนะคะก็คือการสวดมนต์ไหว้พระอยู่แล้วนะคะ ลองฝึกนะคะใครตอบได้บ้างว่า คำกล่าวบูชาพระรัตนตรัยเนี่ยขึ้นต้นนะคะเอาเฉพาะขึ้นต้นนะคะสักหนึ่งวรรคพอใครตอบได้บ้างจำได้ค่ะจำได้นะคะ ตอบได้บ้างไหมคะถ้าตอบได้ตอบเข้ามาน้องวรการนะคะอะระหังสัมมา แสดงว่ามีความจำได้นะคะน้องพัชราพรนะคะ เด็กๆตอบเข้ามานะคะ อะระหังสัมมาน้องปานิสาถูกต้องนะคะน้องสุภาวรรณนะคะ อะระหังสัมมานะคะ โอเคนะคะเด็กๆตอบเข้ามาแล้วนะคะอะระหังสัมมา อาจจะเห็นว่านะคะหลายคนที่เป็นแฟนตัวยงของห้องเรียนสังคมบายครูอิงฟ้านะคะเด็กๆจะได้รับเครื่องหมายแฟนตัวยงนะคะเป็นรูป เพชรกระรัดใหญ่ๆเลยนะคะเด็กๆเนี่ยเก่งมากเลยนะคะเก่งอย่างนี้ต้อง ปรบมือสิคะแบบนี้นะคะ ได้ไหมคะเด็กๆทีนี้เราลองนะคะ ฝึกคำกล่าวบูชาพระรัตนตรัยไปพร้อมๆกันเมื่อกี้เด็กๆตอบมาว่าอะไรนะคะอะระหังสัมมาใช่ไหมคะ เด็กๆตอบถูกนะคะ หน้าสไลด์ที่ครูกำลังขึ้นให้เด็กๆอยู่ตอนนี้นะคะเป็นคำกล่าวบูชาพระรัตนตรัยนะคะลองไปพร้อมๆกันนะคะเด็กๆอ้าวพนมมือค่ะ ลองดูนะคะว่าเด็กๆทำได้ไหมนะคะหรือใครที่กำลังพนมมือและท่องอยู่แบบนี้นะคะถ่ายเป็นคลิปเล็กๆของตัวเองนะคะเก็บไว้แล้ว เผื่อว่าครูสนุกนะคะครูใจดีครูอาจจะแจกอีกสัก10คะแนนนะคะเด็กๆอ้าวไปพร้อมกันนะคะพนมมือนะคะเพื่อลองสวดมนต์ไหว้พระไปพร้อมๆกันนะคะพร้อมไหมคะเด็กๆเด็กๆพร้อมไหมยังหลายคนน่าจะพร้อมแล้วนะคะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ นะคะการได้สวดมนต์ทำให้จิตใจเราสงบ นะคะ ทำให้จิตใจเราพร้อม ที่จะ รับเรื่องราวในทุกๆสถานการณ์ได้นะคะฉะนั้นแล้วเด็กๆคะคำกล่าวบูชาพระรัตนตรัยไม่ว่าจะเป็นเวลาตอนเช้านะคะเวลาที่เราทำบุญตักบาตรไม่ว่าจะเป็นเวลาเข้าแถวกิจกรรมหน้าเสาธง ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมต่างๆเวลาที่เราไปวัดในวันสำคัญต่างๆนะคะเราจะได้ยินคำกล่าวบูชาพระรัตนตรัยนี้อยู่ในทุกสถานการณ์อยู่ในเกือบทุกเหตุการณ์ในชีวิตประจำวันของเรานะคะเพราะฉะนั้นแล้วเด็กๆคะวันนี้นะคะครูเองบอกแล้วว่าเนื้อหาวันนี้จะไม่ให้เด็กๆต้องเหนื่อยมากไม่ให้เด็กๆต้องเครียดมากนะคะขอใช้เวลาแค่เพียง30นาทีนะคะในการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์นะคะผ่านห้องเรียนสังคม by ครูอิงฟ้านะคะและเด็กๆอย่าลืมนะคะหลังจากจบไลฟ์สดนี้นะคะอย่าลืมเข้าไปตอบแบบฟอร์มนะคะ Google Form ซึ่งเดี๋ยวคุณครูจะเอาไป แปะไว้ในห้องเรียนของแต่ละห้องนะคะผ่านกลุ่มไลน์ของนักเรียนทุกห้องเลยนะคะนักเรียนตอบเข้ามาซึ่งเป็นคำตอบง่ายๆนะคะสั้นๆเพื่อทบทวนความรู้ความจำของนักเรียนเองนะคะและสำหรับวันนี้นะคะเด็กๆอย่าลืมนะคะก่อนนอนคืนนี้ลองกล่าวบูชาพระรัตนตรัยนะคะเด็กๆอาจจะฝันดีเห็นตัวเลขก็ได้นะคะอันนี้ไม่ได้แนะนำนะคะแต่ไม่ได้ชี้นำแต่ทำได้นะคะเด็กๆลองดูนะคะสวดมนต์ไหว้พระก่อนนอนนะคะและสำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ลูกๆนักเรียนนะคะท่านผู้ปกครองท่านที่กำลังรับชมอยู่ในตอนนี้นะคะและทีมงาน iTech ของโรงเรียนบ้านชะอวดของเรานะคะ ขอบคุณทุกการสนับสนุนนะคะจากทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องสำหรับวันนี้ครูอิงก็ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ